ขาวก็ขาว้วเนี่ยอะไรขาวอ่ะแล้วเนี่ยมึงพูดที่เนี่ยเฮ้ยเขาเขาทำใครไรเขาติมด้วยนเขาทำใไรไรมาดำประกายงอกเขียวใจตึงเหรอตึงหูนี่ตึงนี่กระสูงสูงไงสูงกว่าจุกเขาหลามหน่อยเย่ลิเกหรือหลักกิโลมาดูดีเออีปผายหัวเข่าแล้วคอเลยมั้ง เออทำไมขาสั้นน่ะขายาวซัะนี่อีเหี้ยกูไม่ได้หมายถึงกางเกงอีกทีไหนกูหมายถึงขามึงทำไมว่าทำไมสั้นจังนี่ทำไรอ่ะเซ็กซี้ยอยขาไม่รู้จักเหรอแแบบเห็นยกขาขี้มันจะเยี่ยวคนเนี่ยอันนี้ของมึงของกูเหรอใช่แล้วของมึงไงของกูก็ไม่ต้องบอกอยู่แล้วโอ้โห นั่นนัเนื้อเลยนั่นน่ะโอ้ลำไยเกษตรด้วยยังไงลำไยลำปางเนี่ยเอาเนื้อหุ้มเม็ดนี่ลำไยเกษตรเป็นยังไงเม็ดหุ้มเนื้อเอาเลยมึงเอาไปมึงเอาที่มึงเอาไปมึงเอาไปมึงเอาไปเฮ้ยอย่าังอย่าังกูก็เจะเกวาใครจะเอาพวกมึงดีไอ้เจ้าของ นี่เธอะหละอันนี้ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ยอึ่งอ่างออกมาแล้วเนี่ยเศรษจริงๆเลยขอบคุณแก่เศรษจริงเลยแม่ดอกดอกไม้ขอร้องเพลงเกลียวได้ไหมครับได้ครับผมอีดอกแม่ดอกค่ะออ๋ตกใจตกใจครับแม่ดอกสนุกบานช้า ดูรู้เลยแม่อย่ารูปร่างไอ้เหี้ยไม่ไม่พ้นกูเลยอย่าลูบมันมีปัญหาชอบชอบพ่อกับแม่เล่นกันไม่รูกชอบครับตกใจทำไมเนี่ยก็ยังไม่คุ้นกับมึงสักทีอ่ะยู่กันมาไม่รู้กี่ปีเปกี่ปีแล้วโอ้เป็นไงเอาคนเราเดี๋ยวก่อน